ขอโทษด้วยนะ ที่กูทำให้มึงรู้สึกรำคาญ ต่อไปเนี้ย กูจะพยายามอยู่ให้ห่างจากมึงเอาไว้ จะไม่รบกวน จะไม่วุ่นวาย จะไม่ก้าวก่าย และสักวันกูจะหายไปจากชีวิตของมึงเอง กูเหนื่อยพอแล้วว่ะที่ต้องพยายามทำให้มึงมารักกู
ถ้าเลือกได้อะกูก็ไม่อยากเลือกแบบนี้หรอกวะ แต่เกมนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้กูเล่น แต่ไม่ได้ให้กูเป็นผู้ชนะ ก็เหมือนกับความรักที่มึงให้กูนี่แหละ มึงให้กูรู้สึกเว้ย แต่มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อกู
กูเจ็บ ใครจะรู้ กูร้องไห้ ใครจะเห็น กูต้องอดทนกับสิ่งที่กูเป็น แล้วใครจะมาเห็นน่ะ นอกจากตัวกูเอง ไม่เป็นกูไม่เข้าใจความรู้สึกกูหรอก ว่ากูต้องเจอกับอะไรบ้าง มึงลองมาเป็นกูดิ เดี๋ยวมึงก็เข้าใจทุกอย่างเองอะ